โอ้โห กินกันใหญ่เลี้ยงหน้ากระดานเลยอะ
กินเรียบร้อยไม่แย่งกัน
เยอะไงวันนี้ข้าว
กับน้ำพริกปลาป่น
แม่ไม่ตำปลาร้าให้กินสักที ว้ายโอ้ลูกใหญ่จัง อุ๊ย
เออมาแรงกันมาแรงกันมาแรงกัน
นาที ระยะทาง ศูนย์จุดเจ็ดหก กิโลเมตร ฝีเท้า สิบสาม นาที สิบสี่ วินาที ต่อกิโลเมตร โค้ชผ่านเสียงถูกปิด สมัครเป็นพรีเมียมเพื่อรับคำติชมแบบสดๆระหว่างการออกกำลัง
วันนี้ไม่มีสมุนเลย ไม่มีบอดี้การ์ดมาเลย มาแล้วมาแล้ว
ไง ตัวไหนอ่ะ ตัวไหนอ่ะ
เอาลูกอ้อไปไหนกันหมด
ดีใจใหญ่เลยดีใจใหญ่เลย
เดินเดินเดิน ไปเดินเดิน
เอาอย่าไปเห่าเขา
ไม่เห่าเขา
โอ้โหมาต้อนรับกันใหญ่เลย โอ้โอ้ มันก็ชอบไปวุ่นแม่นะไอโอริโอเนี่ย อะไรอะไร แก๊งน้องหมา ไป โอ้เต็มเลยทีนี้ เต็มเลย <laughs> หมาวิ่งตามแม่ ทำไมมันไม่วิ่งตามหนู <laughs> มันคิดว่าแม่มีของกินเหรอ ของกินพวกเจ้ายังไม่มาหรอก ทำไมมันวุ่นแม่จัง
หิว
หิวเหรอ
กินไง
หิวเหรอ หิวเหรอ
รอก่อนรู้เรื่องไหมว่ารอก่อน นั่งรอก่อน เออนั่งก่อน นั่งลง อุ้ยวันนี้อารมณ์เย็นสบายเลย
ทำไง อ้าวเล่นเกมเหรอ ดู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  โคตรดื้ออ่ะ เฮ้ยมัน เธอมันคุยโทรศัพท์เป็นด้วย มันคุยโทรศัพท์เป็น ไอโอริโอดูนี่โอริโอ โหโคตรดื้ออะทำยังไงดีอะ ดูหมาเต็มเลย แค่นี้แหละ จ้ะ มันคุยโทรศัพท์เป็นด้วยแม่
นู่นเจ้านายมาแล้วไปไป
เห็นพ่อ
ไปเลยเจ้านายมาแล้วนู่นไป
ฉลาดของเขาเลยนะโยโย่ดูดู
ไปรับเจ้านายเลย ไปรับเจ้านายเลย
ดู
โอ้เขาจำคันนี้ได้กว่าคันอื่นเลย
อืม
โอ้โห เจ้านายมา อุ้ยดูดู ดูดูเจนนี่ดู <laughs> วิ่งตามวิ่งตาม เดี๋ยวไปเข้าล้อรถ เดี๋ยวไปเข้าล้อรถ
ไอ้ถุงเท้าก็วิ่ง
ดีใจ
โอ้
โอ้ยรถเจ้านายมาดีใจ
มันรู้ไงใครเจ้านายมันตัวจริงไง
<laughs>
รู้เหรอใครเจ้านายมันตัวจริงใช่ไหม
เจ้านายตัวจริงมาแล้ว
อ่ะรู้ไง ใครเจ้านายมันตัวจริงมึงรู้ใช่ไหม
ใช่ลูกน้องเต็มเลย
ลูกน้องเต็มเลยดีครับ
ลูกน้องเต็มเลย
มาจากไหนบ้างก็ไม่รู้โอ้ย
มาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลย
เอามือเลยเหรอ
ส่ง เอาข้าว
ต้องจะขับรถยังไง
รู้เจ้านายตัวจริงมันมาแล้ว
แล้วแม่หุงข้าวอะไรเต็มหม้อเลย
ข้าวข้าวอ่ะ ข้าวอะไรอะข้าวไรเบอรี่อ่ะ
เอาไรเบอรี่เลย
ผสมกันไง โอ้ย
ในโรงเรียน แปดเก้าตัว
เออ
เหรอ
ไม่ใช่หมาโรงเรียนด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โห เรียงแถวกันกินเลย
วันนี้ วันนี้ไม่วันนี้ไม่อันนั้นไม่แย่งกัน
เรียงแถวเลย
ข้าวมันหมด
จะแย่งกันยังไงแม่ ทำข้าวมาเยอะขนาดนี้
ต้มไว้
<laughs> ต้องลำบากไปล้างมืออีก
ที่เราก็เลี้ยงปลาต่อ
ระวังนะ อืม
นายก ปากนายก อ่านไม่ก็วิ่งใส่
<laughs>
มันจะได้กินไม่ได้กินก็ไม่รู้ น่านน่านน่าน
โอ้โห กินกันใหญ่เลี้ยงหน้ากระดานเลยอะ
วันนี้กินเรียบร้อยไม่แย่งกัน
เยอะไงวันนี้ค่ะ วันนี้ไม่ใช่ อาหารเหลือนะแม่ตั้งใจหุง <laughs> หุงมาให้หมา
เจไม่อยู่บ้านหลายวัน
ใช่ หลายวันแล้ว
หลายวัน
ลำบากอีก
เดี๋ยวเลย
หื
ล้างให้ด้วยนะ
ทำไมมันกินเรียบร้อยแล้ววันเนี้ย
อ๋อมันเยอะเนาะมันก็อิ่ม
พ่อแล้วแล้วมันจะได้กินน้ำไหมเนี่ย
มันก็เดินไปกินนี่ไงน้องรักเอาน้ำมาป้อนมันอีกสิ
<laughs>
อ้าว
โอ้ใจให้เอาน้ำมาป้อนหมู
ไปแล้วนะ
ไปแล้ว
บ๊ายบายโอริโอ
อ่ากินแล้วไม่สนใจเลย
เออ <laughs>
ไม่สนใจหรอก
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะ
ไม่สนใจแล้ว
เจ้านายไปกินมา
ไม่สนใจแล้ว
เอาวันนี้เจ้าดำนั้นไม่มาเหรอ
โอ้ยเจ้าดำ เจ้าดำกับเจ้ามังกร จะตามมาหาข้าเหรอเนี่ย เฮ้ย โห ข้าวออกรวง
ตามมาเลยเหรอ
อืม อุ้ยกระถิน แก่แล้วเหรอ
ปลาแก
เอ้าแก่เร็วจัง
กินกับน้ำพริกปลาป่น อืม มันผักบุ้งก็อยากเก็บนั่น
อืม ผักบุ้งก็งาม
มันทำไมฝักใหญ่จังเลย
โอ้ใบใหญ่จังผักบุ้ง
ปลาก็เริ่มรู้แล้วน่ะ
แม่ไม่ตำปลาร้าให้กินสักที
ทำปลาร้าไหมหลาน
โอ้นี่อีกข้างบนอีกเขาหนึ่งรัก
ไป ดูกำยาน กินกับปลาร้าอร่อยมากๆ
อ่าอร่อยมากนี่ไงรัก
พ่อก็เอาข้างนอกอย่างนี้ รูปมือก่อน
โอ๊ย เออมดกัด
นี่เครือมันใบมัน
ว้าย
ว้า โอ้นี่ไงลูก
มดแดงเยอะนะ นะ โอ้ลูกใหญ่จัง
มันเป็นอย่างนี้มีอีกไหม นี่นะต้นเหมือนใบมันก็กินได้นะ
นี่ไง
แต่ก่อน
ทำไม ใบกับลูกมันเหมือนกันเลย
ก่อน
แบบอำพรางได้ ไหนแม่เอาลูกมา
นั่นน่ะนั่นน่ะ เห็นเยอะอยู่
นี่ทุกคน
อันนี้ก็มี อ่ะน้องรัก
ใบกับลูกเหมือนกันเลย
น้องรักนี่ไง
เห็นตั้งหลายลูก
เออเอานี้ก่อนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ปลายปลาย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมีอีก นี่เยอะเลย
อืม โอเคมดแดงก็เยอะ
หู ใช่
กินกับแจ่วบองค่ะ
เอาเอานู่นมาโอ้นู่นเพียบเลยนู่นอ่ะเต็มเลยนู่นอ่ะนู่นอ่ะ
บองปลาร้า
หูข้างบนลูกใหญ่มาก
เออ พอแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด
ใช่
โอ้
เอาไม่ไม่ยากอะไรเหรอนงรัก
แต่ว่ามดแดงนะ
โอ้ดูอ่ะ
เอามีดมาเล็มๆเอา เอามีดมาตัดออกโอ้
โอ
โอ้้โอ้ดูลูกนี้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเห็นเอาเลยมองไม่เห็นโอ้ยนู่น
อืม
โอ้ดูลูกนี้
มันใช่มันแก่แล้วเหรอ
เอาได้ไหมพ่อ
ได้
มันแก่แล้ว
โอ้ย
ไม่แก่หรอกนะ
เดี๋ยว
นู้นเนี่ยกันบนนู้นก็มีอีก
อืมพอแล้วล่ะเดี๋ยวก็
อืม
แต่ถ้ามันแก่ มันแข็ง
เออมาดังกันมาดังกันมาดังกันเออ
นั่นหล่นลูกนะ
ไป
อู้มดแดงกัด อู้ เออ
ยางมันติดมือเราเนี่ย
อยู่ตำตา
เอาใส่เอากับมือลูก
เฮ้ยพ่อดูลูกน้อย
เออนั่น
เอาได้เอาได้
ลูกน้อย
พ่อเด็ดให้ลูกหน่อย ครูเนี่ย
เราถือนี่ได้เด็ดไง
เฮ้ยอย่าทำแรง
เนี่ยอ่อน ว้าวยางติดมือ
อันนี้อันนี้ได้เก็บวันหลังเนาะ
ไปดูต้นนู้นไหม เออมันน้อยอยู่ หนูว่ามันจะมีอีกนะ
พอแล้ว
อืมนี่เพื่อไปเลย
พอแล้วกินข้าวมาเก็บอีก
เออ
<laughs> เต็มมือแล้วผักน่ะ
ตัดนิดหน่อยวันละ
ไป
วันละหน่อยวันละหน่อย
จะตำปลาร้าให้กินวันไหนไม่รู้พ่อพูดมาสามสี่วันนี้แล้ว
อ่า ปลาร้าเขาตัวแดงเขาว่าอะไร
อืม
เดี๋ยวพ่อเอาปลาร้าย่างมาดีกว่า
ตลาดเจนี่ จากเมื่อวานยังไม่เท
ไอ
<laughs> วันนี้เทหมดแล้ว พอก็ทำไวเกิน
สนามกีฬาไปเลยไปเปลี่ยนเป็นสนามกีฬาซะ
เดี๋ยวเปิดตลาดตรงนี้โคโยตี้มา
<laughs> เมื่อวานยังไม่ได้เทเลยตรงนี้ ว้าวไข่ตุ๋น